สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ AirPods Pro 2 นะครับ แต่ยังลังเลว่ามีหูฟังตัวอื่นอีกไหมนะ ที่เสียงดีพอๆกัน มี ANC ที่กันเสียงรบกวนได้ใกล้เคียงกัน หรือมีโหมด Transparency ที่เป็นธรรมชาตินะครับ มี Latency ที่ต่ำเล่นเกมดูหนังไม่ดีเลย์มีไมค์ที่ดีพอๆกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ทุกคนยังลังเลที่จะซื้อ AirPods Pro 2 นั่นก็คือ ราคาครับ ถ้ามีหูฟังสักรุ่นหนึ่งที่ทุกๆอย่างใกล้เคียงกับ AirPods Pro 2 นะครับ แต่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นคุณเนี่ยคุณจะซื้อตัวไหนครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาเทียบหูฟังที่ผมเคยรีวิวไปแล้วทั้งคู่เลยนะครับ นั่นก็คือ AirPods Pro 2 เอามาเทียบกับ Soundcore Liberty 4 NC ครับ ดูจบเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนครับ เอาละครับ เรามาเทียบกันทีละหัวข้อเลยครับ เทียบที่สเปคก่อนเลยครับมาเริ่มที่หัวข้อแรกครับ สีครับ ตัว Liberty 4 NC นี่มีที่ขายในไทยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีครับ ก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้านั่นเองครับ ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ย มีสีขาวสีเดียวเลยนะครับ แต่มีเคสขายอีกเพียบนะครับ Form Factor นะครับ ตัว Liberty 4 NC กับ AirPods Pro 2 เนี่ย เป็น In-ear ทั้งคู่ครับ แล้วก็การควบคุมนะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยเป็น Touch Control นะครับ คือระบบสัมผัสนั่นเอง ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ย ใช้การควบคุมแบบบีบก้านนะครับ หรือการปาดที่ก้านเพื่อเพิ่มลด volume นะครับ การใช้งานร่วมกับแอปนะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ย ใช้งานร่วมกับแอป Soundcore นั่นเองนะครับ มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ย ปรับ Native ใน iPhone เลยนะครับ ใน iOS เลยนั่นเอง มันจะฝังอยู่ในระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ส่วน Bluetooth เวอร์ชันทั้งคู่เนี่ย เป็น Bluetooth 5.3 ทั้งคู่นะครับ Codec นะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ย รองรับ codec ที่เป็น AAC แล้วก็ SBC แล้วก็ยังมี LDAC ด้วยที่เป็น Hi-Res นะครับ ซึ่ง LDAC เนี่ย จะใช้ควบคู่กับตัวมือถือที่เป็น Android ที่รุ่นที่รองรับนั่นเองนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 แน่นอนใช้กับ iPhone หรือ Android ก็รองรับเฉพาะ AAC กับ SBC เท่านั้นนะครับ ไม่ได้รองรับ LDAC ที่เป็น Hi-Res นั่นเองนะครับ ส่วน Game Mode เนี่ย Liberty 4 NC ก็มี Game Mode นะครับ ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ยไม่มี Game Mode นะฮะ โหมด ANC และ Transparency นะครับสำหรับตัว Liberty 4 NC สามารถใช้งานร่วมกับแอปของเขาได้นะครับ จะสามารถปรับได้หลายแบบเลยนะครับ สมมุติผมเปิด Noise Cancellation เนี่ย มันยังมีโหมดย่อยเข้าไปอีกนะครับ อันแรกคือตัว Adaptive Noise Cancelling ตัวนี้เนี่ยจะปรับ ANC นะครับให้เหมาะสมกับระดับเสียงของสิ่งแวดล้อมภายนอก ถ้าเกิดเสียงสิ่งแวดล้อมดัง ANC ก็จะเงียบเงียบเยอะอะไรเงี้ย ถ้าเสียงสิ่งแวดล้อมเบา ANC ก็จะบางๆอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือจะปรับแบบ manual เลย คือมีให้ตั้งแต่ระดับ 1 จนถึง 5 นะครับ 5 คือ maximum คือเงียบสุด นั่นเอง หรือปรับตามการเดินทางของเราครับ transportation mode นะครับ จะเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ รถไฟ รถบัส รถเมล์ รถแท็กซี่ รถยนต์ ปรับได้เลยนะครับ หรือจะปรับแบบ normal คือปิด ANC นะครับ เป็นการกันเสียงด้วยตัวของหูฟังเองครับ เป็น passive noise cancellation หรือจะปรับเป็นโหมด transparency mode นะครับสำหรับ transparency mode เนี่ย ก็จะมีโหมดย่อยอีกนะครับ อันดับแรกคือโหมด fully transparent คือตัวนี้เนี่ยจะรับเสียงสิ่งแวดล้อมเข้ามาแบบเต็มที่เลย ทุกย่านความถี่นะครับ หรือจะเป็น vocal mode คือรับเฉพาะเสียงพูดเน้นเฉพาะเสียงพูดนั่นเองนะครับ หรือยังจะมีที่เป็นตัว wind noise reduction อีกตัวนี้เปิดแล้วก็จะช่วยลดเสียงลมที่มาปะทะที่ตัวหูฟังนั่นเองครับ ส่วนตัว AirPods Pro 2 นะครับ ตัว noise control เนี่ยก็จะมี off มี transparency นะครับ มี adaptive adaptive เนี่ยก็คือการรับเสียงภายนอกเข้ามาแล้วก็ปรับระดับเสียงภายนอกให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ ถ้าเสียงดังมากมันก็จะลดเสียงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัว noise cancellation นั่นเอง ต่อมาก็คือระบบเสียงรอบทิศทางนะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันเป็น 3D Surround นะครับ แต่ไม่สามารถหันตามหัวได้เหมือนกับ AirPods Pro AirPods Pro เนี่ยจะมีระบบเสียงที่เขาเรียกว่า Spatial Audio นะครับ ซึ่งสามารถหันตามหัวได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะต่างกันตรงนี้นั่นเองนะครับ ระดับการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยเป็นระดับที่ IPX4 นะครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ เป็น IP54 นั่นเอง แบตเตอรี่นะครับ เปิด ANC ทั้งคู่นะ Liberty 4 NC สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมงนะครับ รวมเคสชาร์จเป็น 40 ชั่วโมง ส่วน AirPods Pro 2 นะครับใช้งานต่อเนื่องได้ 6 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จเป็น 30 ชั่วโมงครับ Multi Point Connection นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อหลาย ๆ อุปกรณ์พร้อมกันเนี่ยนะครับสำหรับตัว Liberty 4 NC สามารถเชื่อมต่อได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะเป็น iOS หรือจะเป็น Android นะครับ อาจจะเชื่อมต่อMacBook กับมือถือ Android อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น iPhone กับคอมพิวเตอร์ PC อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่จะเชื่อมต่อได้แค่ครั้งละ 2 อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ แต่ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ยสามารถเชื่อมต่อApple Device ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ขอให้ Apple Device นั้นล็อกอินด้วย Apple ID เดียวกันแค่นั้นเองนะครับก็คือจะสามารถ swipe ระหว่างอุปกรณ์ที่เป็น Apple Device ได้นะครับเวลาคุณโยกเสียงนะครับจาก iPhone ไป iPad ไป MacBook นะครับไป iPhone อีกเครื่องนึงอะไรเงี้ยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับคือราคานะครับก็คือตัว Liberty 4 NC สนนราคาอยู่ที่ 3,390 บาท ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ 8,990 บาทครับ หลังจากที่เทียบสเปคกันไปแล้วเนี่ยต่อไปมาเทียบเรื่องการใช้งานในด้านต่างๆกันบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะพูดถึงการเทียบแนวเสียงก่อนเลยนะครับ ก่อนจะฟังผมเทียบเนี่ยไปฟังด้วยหูคุณเองก่อนเลย ผมเอาหูเทพอัดเสียงมาให้คุณฟังครับ อย่าลืมสวมหูฟังขณะรับชมด้วยครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. No fucking regrets! No regrets!
หลังจากที่ฟังไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมขอสรุปแบบนี้นะ แนวเสียงนะครับ ตัวเสียงเบสนะครับ ตัวSoundcore Liberty 4 NC เนี่ยนะครับ เบสเนี่ยเป็นจุดเด่นของหูฟังตัวนี้เลยนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นหน้าตาเนี่ย ไม่นึกว่าเบสจะดีขนาดนี้นะครับ เป็นเบสแบบอ้วนๆกลมๆนุ่มๆ แน่นๆนะครับ มาทุกย่านเบสเลยนะครับ แต่ไม่ล้นนะฮะ ส่วนเบสของตัว AirPods Pro 2 นะครับ ก็มีเยอะกว่าตัว AirPods Pro 1 พอสมควรเลยนะครับ เบสลงลึก แต่ลูกไม่ใหญ่ไม่หนาเท่า Liberty 4 NC ครับ ทางด้านเสียงกลางนะครับตัว Liberty 4 NC เนี่ยเสียงร้องเนี่ยทำได้ดีนะครับ ได้ยินรายละเอียดเสียงต่างๆ ได้นะครับ ผมลองไปฟังเพลงร้องแนว Audiophile เนี่ยประทับใจเลยนะครับ ส่วนเสียงกลองต่างๆ ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ ฟังได้แน่นๆ สนุกๆเลยครับ ส่วนเสียงกลางของตัว AirPods Pro 2 นะครับเป็นจุดเด่นของตระกูล AirPods เสมอมาอยู่แล้ว คือเขาเน้นย่านเสียงกลางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เสียงกลางเด่นนะครับ เสียงร้องเนี่ยอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ เสียงกลองชัดครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับตัว Liberty 4 NC เนี่ยออกแนว Color นิดๆนะ มีความกรุ้งกริ้งทอดยาวกำลังดีนะครับ ส่วนแหลมของ AirPods Pro 2 เนี่ยเป็นธรรมชาติกว่านะครับ ไม่ได้แหลมจัดเท่าตัว Liberty 4 NC ครับ สรุปโดยรวมนะครับ แนวเสียงของตัว Liberty 4 NC เนี่ยเป็นหูฟังที่เสียงค่อนข้างดี และก็เน้นไปที่เสียงเบสนะครับ แต่ก็ยังสามารถเอาไปฟังเพลงอย่าง Audiophile ได้นะครับเพราะมิติและรายละเอียดเสียงต่างๆที่ทำได้ดีครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับเป็นหูฟังที่ไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งมากนักนะครับ เสียงกลางชัดเจนมีเบสที่ลึก แต่ไม่ได้ลูกใหญ่ แหลมก็มีพอประมาณนะครับ มิติและเวทีเสียงก็พอประมาณครับ แนวเสียงที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นแนวเสียงเดิมๆของตัวหูฟังเลยนะครับ เราสามารถปรับ EQ เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัว Liberty 4 NC เนี่ยสามารถปรับ EQ เพิ่มเติมได้ในแอปนะครับ ซึ่งมี preset ให้เลือกปรับถึง 22 แบบนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับเป็นแบบ Custom EQ ได้นะครับ แถมยังมีตัว Hear ID นะครับ ที่ชดเชยย่านเสียงต่างๆ ให้เหมาะสมกับเราได้นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปรีวิวเต็มสำหรับตัว Liberty 4 NC ได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สำหรับ AirPods Pro 2 เนี่ยเขาบอกว่าเป็น EQ แบบปรับได้เอง ที่จะปรับเสียงเพลงให้เข้ากับหูของคุณโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันปรับอะไรยังไงปรับตอนไหนนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยไม่ได้อธิบายไว้ว่ามันปรับได้เอง ปรับแบบไหน ปรับเสียงย่านไหน ปรับตอนไหน ปรับกี่โมง <laughs> เขาไม่ได้บอกไว้นะครับ หัวข้อต่อไปพูดถึงเรื่อง latency นะครับ ก่อนจะไปดูผลทดสอบว่าได้กี่ millisecond เนี่ยนะครับ ไปดูคลิปตัวอย่างก่อนเลยครับ ผมมาไปเล่นเกม PUBG แล้วก็เอาไปดู YouTube ไปดูเลยครับ หลังจากที่คุณดูคลิปเนี่ยคุณรู้สึกว่ามัน delay แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ผมเปิด game mode ด้วยนะไอคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณดูกันไปนะครับสำหรับตัว Liberty 4 NC เนี่ยผมไปทดสอบกับเกม PUBG นะครับ เปิด game mode ได้ latency อยู่ที่ 293 millisecond ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เกือบเกิน threshold นะครับ ตัวเกณฑ์เนี่ยไม่ควรจะเกิน 300 millisecond นะครับ ถ้าเกินกว่า 300 เนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน delay นะครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ ไปทดสอบ latency ได้อยู่ที่ 131 millisecond อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ผมทดสอบกับตัว iPhone 14 Pro มันแน่นอนอยู่แล้ว ไอตัว AirPods Pro กับ iPhone เนี่ย มันทำ latency ได้น้อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนไปดู YouTube นะครับ Liberty 4 NC เนี่ยได้ 69 millisecond ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะ เพราะว่าตัว YouTube เนี่ยมันจะมีการ compensate อยู่แล้วนะครับ ส่วน AirPods Pro อยู่ที่ 28 millisecond นะครับ ต่อไปเรื่อง ANC เนี่ยผมทดสอบยังไงนะครับ ผมอัดเสียงโดยใช้หูเทพอัดเสียงมานะครับ โดยการเปิด pink noise ที่ความดัง 70 เดซิเบล แล้วก็เอาหูเทพเนี่ยมานั่งฟังนะครับประหนึ่งว่าคุณเนี่ยไปนั่งฟังเสียง pink noise นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เอาหูฟังเนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปในหูเทพนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้เปิด ANC อะไรใดๆนะ เป็นการกันเสียงด้วยตัวหูฟังเองนะครับ ก็คือการกันเสียงแบบ passive noise cancellation นั่นเองนะครับ จากนั้นผมก็เปิด ANC ช่วยเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันกันเสียงเพิ่มเติมได้อีกเท่าไหร่ครับ ไปชมการทดสอบครับ มาสรุปผลการทดสอบนะครับ ANC ของตัว Liberty 4 NC เนี่ยถือว่าเงียบใช้ได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับเงียบวิ้งเงียบสงัดขนาดนั้นนะครับ ยังคงได้ยินเสียงความถี่ต่ำๆบ้างอยู่นิดเดียวนะครับ ความถี่สูงๆเนี่ยยังเล็ดลอดได้ยินแบบจางๆนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ เงียบสงัดเลย เงียบจนหูอื้อ เสียงต่ำๆเนี่ยเงียบจนแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เสียงสูงๆก็ยังเล็ดลอดมาได้แบบนิดเดียวนะครับ แต่เบามากๆ เมื่อเทียบกันกับตัว Liberty 4 NC นะ ถ้าผมให้ AirPods Pro 2 เนี่ย 10 คะแนนนะครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยก็ได้ประมาณ 8 คะแนนครับผม ต่อไปมาพูดถึงตัวโหมด Transparency นะครับ ก็คือการที่เราหูฟังเนี่ยจะรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับ ประโยชน์ของ ฟังก์ชันนี้คืออะไรนะครับ การรับเสียงภายนอกเข้ามาเนี่ย ก็คือเวลาคุณฟังเพลงนะครับ คุณควรจะได้ยินเสียงภายนอกด้วย สมมุติคุณไปเดินฟังเพลงอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับ รถวิ่งมาข้างหลังเนี่ย คุณควรจะได้ยินจะได้กระโดดหลบได้ทันเพื่อความปลอดภัย ไปวิ่งออกกำลังกาย ริมถนนหรืออะไรเงี้ย มีเสียง รอบข้างเข้ามาเนี่ยคุณจะได้หลบทันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยสมมุติคุณไปนั่งฟังเพลงอยู่ในสนามบินเนี่ย สนามบินเนี่ยเปิดประกาศสนามบินมาเนี่ย คุณก็ควรจะได้ยินประกาศสนามบินเช่นเดียวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวตกเครื่องประมาณนั้นนะครับ การทดสอบผมก็คือ ผมจะเปิดตัว AirPods Announcement นั่นเอง เสียงประกาศในสนามบินนะครับ ดังประมาณนึงแล้วก็เอาหูเทพเนี่ยไปนั่งฟังเสียงประกาศนั้นประหนึ่งของคุณไปนั่งฟัง เสียงประกาศนั่นเอง แล้วก็เอาหูฟังเนี่ย ยัดเข้าไปในหูเทพ เปิดโหมด Transparency ฟังเทียบกันว่าเป็นยังไงครับ
Ladies and gentlemen, your Thai Airways International flight TG9272 Bangkok and Ladies and gentlemen, your Thai Airways International flight TG9272 Bangkok and Ladies and gentlemen, your Thai Airways International flight TG9272 Bangkok and Phuket is ready for boarding.
ไปใช้งานจริงผมขอบอกแบบนี้นะ สำหรับตัว Liberty 4 NC นะครับ เป็นธรรมชาติพอสมควรนะครับ แต่เสียงเนี่ยยังเบากว่าไม่สวมหูฟังอะไรเลยเนี่ยประมาณนึงเหมือนกัน เอาง่ายๆ ถ้าเกิดคุณใส่ตัว Liberty 4 NC นะครับ แล้วก็เปิดโหมด Transparency แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย สมมุติผมไปใช้พูดคุยกับคนอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังจะรู้สึกว่ามันเนี่ย จะได้ยินเสียงคนอื่นพูดเนี่ยเบากว่าปกติอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณจะได้ยินเสียงของคุณเองย้อนเข้าไปในหูฟังเนี่ย จะอื้อๆหน่อย เหมือนตอนเราเป็นหวัดประมาณนั้นนะครับ ก็สุดท้ายคุณอาจจะต้องเปิดคุณอาจจะต้องถอดหูฟังออกนะครับในการใช้งานนะครับ แต่สำหรับ AirPods Pro 2 เนี่ยแน่นอน เป็นธรรมชาติมากๆนะใกล้เคียงกับตอนที่ไม่ได้ใส่หูฟังเลย อันนี้เนี่ยแถมได้ยินเสียงของตัวเองเนี่ย พูดเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้รู้สึกหูอื้อแต่อย่างใด อันนี้นะครับเพราะว่าตัว AirPods Pro เนี่ย มีระบบช่องระบายอากาศ เพื่อรักษาแรงดันให้เท่ากับภายนอก นั่นเองนะครับ
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็คือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของหูฟัง Soundcore Liberty 4 NC ครับในที่เงียบครับ เป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับคือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของ AirPods Pro 2 ครับในที่เงียบครับ เป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
Street Noise นะครับริมถนนครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบ
ใน noise แบบ Street Noise ครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบ
Noise ที่2ครับ Sky Train ครับบนรถไฟฟ้าครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
Noise แบบ Sky Train ครับบนรถไฟฟ้าครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
Noise ที่3ครับ Shopping Mall ครับในห้างสรรพสินค้าครับเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
Noise แบบ Shopping Mall ครับในห้างสรรพสินค้าครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ มาสรุปผลการทดสอบไมค์เมื่อสักครู่นะครับในที่เงียบเนี่ยตัว Soundcore Liberty 4 NC นะครับก็จะมีเสียงที่ทุ้มนุ่มลึกกว่าตัว AirPods Pro 2 อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะพูดอีกแง่หนึ่งคือตัว AirPods Pro 2 เนี่ยเสียงจะดูเป็นธรรมชาติกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ใน noise แบบต่างๆนะครับตัว Soundcore Liberty 4 NC เนี่ยเสียงพูดก็จะ drop ไปพอสมควรนะครับบางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกว่าอู้อี้อู้อี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วน AirPods Pro 2 นะครับก็เสียงก็ drop ไปประมาณนึงเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังพอสื่อสารได้รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเสียงมันจะดูแบบโปร่งๆกว่าประมาณนั้นนะครับโดยรวมๆนะครับก็คือตัวไมค์ของตัว Soundcore Liberty 4 NC นี่นะครับจะ drop กว่าตัว AirPods Pro 2 อยู่ ประมาณหนึ่งนะครับในที่ที่มี เสียงรบกวน เยอะๆนะครับ เสียงก็จะ drop กว่าพอสมควรครับ พูดถึงการสวมใส่ว่าสบายไม่สบายนะครับ ตัว Soundcore Liberty 4 NC เนี่ยก็ถือว่าใส่สบายดีนะ สามารถใส่ได้นานๆนะครับ ใส่ทำงานได้ทั้งวันเลยนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ การสวมใส่ก็ถือว่าใส่สบายพอๆกันครับ การพกพานะครับ กล่องของตัว Soundcore Liberty 4 NC เนี่ย กล่องจะดูป้อมๆหนาๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้พกยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 เนี่ย กล่องก็จะแบนกว่าบางกว่าครับ พกพาสะดวกกว่านั่นเองครับ พูดถึงตัววัสดุนะครับ ตัว Soundcore Liberty 4 NC เนี่ย กล่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ ก็ไม่ได้ดูก๊องแก๊งอะไรนะครับ แถมไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ กล่องเนี่ยเป็นพลาสติกสีขาวเป็นมันเงาวาวแป๊บๆเลยนะครับ เป็นรอยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ลองดูอันที่ผม รีวิวนะครับ ดูนะครับ เป็นรอยเพียบเลยนะครับ หลายๆคนที่ใช้ AirPods Pro 2 เนี่ย หรือ AirPods Pro นั่นแหละนะครับ ต้องเสียตังค์ซื้อเคสมาใส่เพิ่มเติมอีกแน่นอน หัวข้อต่อไปครับคือ Find Device นั่นเองคือการหา หูฟังนะครับ ตัว Soundcore Liberty 4 NC เนี่ยนะครับ สามารถหาหูฟังได้นะครับ โดยที่หูฟังเราต้องอยู่นอกกล่อง แต่ว่ายังอยู่ในรัศมี pairing กับมือถือนะ ในแอปเนี่ยสามารถกดให้หาหูฟังได้นะครับ โดยหูฟังเนี่ยจะส่งเสียงดังตืดๆๆให้เราพอได้ยินแล้วก็หาได้นะครับ ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ มีฟีเจอร์ Find My ที่สามารถระบุตำแหน่งของเคสหูฟังได้ เหมือน AirTag เลยนะครับ สามารถกดให้มันส่งเสียงดังได้ด้วย ช่วยเราหาได้เจอได้ง่ายขึ้น หรือสามารถใช้ iPhone เนี่ยหาเลยก็ได้นะครับ ระบุเป็นทิศทางเลยว่าอยู่ตรงทิศไหนแล้วก็ห่างไปกี่เมตรครับผม สรุปนะครับเรื่องเสียงว่าตัวไหนดีกว่าเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ ถ้าเน้นเบสไป Liberty 4 NC ครับ แต่ถ้าเกิดจะเอากลางๆหน่อยก็มา AirPods Pro 2 ครับ แต่ว่าตัว Liberty 4 NC เนี่ยยังสามารถมี EQ ให้เราปรับได้ครับ เยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมี Custom ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน ANC กับ Transparency เนี่ยตัว Liberty 4 NC เนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่า AirPods Pro 2 นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่กว่ามากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเรื่องไมโครโฟนนะครับในที่เงียบเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีทั้งคู่นะ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยเสียงจะออกทุ้มๆหน่อยนะครับ ส่วน AirPods Pro 2 ก็เสียงจะฟังดูเป็นธรรมชาติกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดไปใช้งานในที่ที่มี noise แบบต่างๆเนี่ย noise เยอะๆเนี่ยตัว Liberty 4 NC เนี่ยจะ drop กับตัว AirPods Pro 2 อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ drop กว่าเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นครับ เพื่อนๆก็ต้องลองชั่งใจดูครับว่าเราใช้ฟีเจอร์ไหนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์นั้นเนี่ยมันมีอยู่ใน ทั้งใน Liberty 4 NC และใน AirPods Pro 2 หรือเปล่า แล้วเราก็ต้องพิจารณาครับว่าเรามีอุปกรณ์ Apple เยอะไหมนะครับ หรือเรามีอุปกรณ์หลากหลายครับ ทั้ง Windows แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ ซึ่ง ไออุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยจะส่งผลในการที่เราจะต้องเลือกหูฟังนั่นเองครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่มีแต่ใน AirPods Pro 2 เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้มันแค่ไหนนะครับ คุ้มกับส่วนต่างที่เราต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถ้าฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใน AirPods Pro 2 นะครับ เราคิดว่าไม่จำเป็นสำหรับเราครับ ตัว Liberty 4 NC เนี่ยก็จะถือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าราคานั่นเองครับ สรุปราคาให้ฟังอีกรอบครับ Soundcore Liberty 4 NC ครับ ราคา 3,390 บาท AirPods Pro 2 8,990 บาท ส่วนต่าง 5,600 บาท โห ไม่ใช่น้อยๆนะ 5,600 บาทเนี่ยสามารถไปซื้อ Liberty 4 NC ได้อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยแถมมีตังค์เหลือไปกินชาบูได้อีกมื้อเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยช่วยคุณได้ตัดสินใจเลือกหูฟังได้ก็ผมก็จะดีใจมากเลยนะครับ หรือว่าชอบสไตล์การนำเสนอแบบผมเนี่ยก็สนับสนุนผมง่ายๆครับ ไม่เสียตังค์ครับ ก็คือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนใครจะอยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็มีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปนั่นเองครับเลี้ยงกาแฟผมได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ